หน่อยเนาะ จังแบบ ให้มันแดก
เปิดคลิปมามื้อนี้พ่อสาวน้อย ต่ำปอกปอกอยู่แต่เช้าๆพี่น้องเอ้ย
ตามยานาง
พบพ่อมื้อนี้ก็อยู่ทางเฮือนทางซานของเฮาคือเก่าเนาะอ่ะ ก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย พบพ่อกันมื้อนี้
ลงไปข้างในเนี่ย
มวยเล็กต่ำขะเบือปอกปอกอยู่พี่น้องเอ้ย
โดยสบายดีพี่น้องวันนี้
โดยสบายดีสบายดีแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ย
ตามยานางให้แม่
ตำขาวเบือให้แม่ก่อนเพิ่นว่าท่านเตรียมเครื่องเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ตามขบเบื่อยานาง
เตรียมเครื่องไปโรงเรียนแต่ก็มาอยากตำข้าวเบือนะแม่
เออเคยที่ถ่าย
ให้แม่เป็นมือกล้องเพิ่นว่าเพิ่นอยากตำ
ผ่านนั่นบ่
ก็คือสิมกหน่อไม้อันที่เฮาไปหาเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย หาเมื่อวานกับลุงใหญ่พาลุงใหญ่ไปตัดแต่ก็เลยไปหา อ่าได้หน่อไม้มาพี่น้องเอ้ย
ยังได้นี่ฮะคือจะได้
เพิ่นว่าอยากกินมกก็เลยสิมกกินพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยเพิ่นอยากตำข้าวเบือ ตำตำเนาะ เดี๋ยวทั้งแม่ก็สิได้ซอยอัน อันนี้ให้ก่อน อ่ะเดี๋ยวแม่ก็สิได้ซอย เอ่อ อะไรหยังหัวสิไข่ให้ก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
แล้วก็ได้ตำหัวสิไข่ใส่เลย
เมื่อกับสิไปโรงเรียน
ใกล้แล้วบ่
โดย
ใกล้สิไปโรงเรียนแต่เช้าเด้อเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะมาเติมมาก่อน
จักหน่อย ขึ้นมาแต่โรงเรียนพุ่นแหล้วจะจังได้กินจ้ะ
อะไรกินแซ่บๆได้ไปซีมือว่ะ
เฮ็ดไว้ เฮ็ดแต่เช้า ตำแดกได้บ่ อ่ะพี่น้องเอ้ยหัวสิไข่
แตกแล้วบ้านไหนพอบ่
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ตอนเช้าพี่น้องเอ้ยอยู่ทาง
แม่
เพื่อนครัวเฮาก็สิแดดนี่อ่ะตำ
นี่
ตำใส่เลยพี่น้องเอ้ยอ่าหัวสิไข่เฮาซอยไว้เรียบร้อย
ซอยกินหน่อยดิ
ตำใส่เลยมันหอม
มันหอม
เดี๋ยวเฮาก็สิได้ ตัดอันนี้ใส่อีกหัวสิไข่ ก็ไว้ใส่กระมกบัด
ตัดเมี่ยน
ตัดเนี่ยใส่กระมกบัด
ตัดเมี่ยน
ถ้ามีผักตูก็ใส่ผักตู
แต่มันเหี่ยวตายว่าเราติ
มีผักกระแยงกระแยงก็ย่างอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
มันเหี่ยวตายว่าเราบ่แม่
ยัง ยังยังงามอยู่กระแยงก็ยังอ่อนอยู่นี่เขาเอามาวัน
พัดอีตู้มันได้
ตูมี เอาเนี่ย เด็ดแล้วบ่
อายตั้งแต่คือ
เป็นไอเป็นหวัดเป็นไอ
คืนนี้ไปโรงเรียนวันนี้ไปโรงเรียนกับสนุก
เดี๋ยวแม่ไปตักน้ำมาใส่ก่อน อ่ะตามท่าตามท่า มาเบิกทางนี้ก่อนพี่น้องเลยพากันไปทางใดแต่ดึกแต่ดื่นแท้ มาทางเคยหลาเขาพี่น้องเลย สัตว์เนาะ
สบายดีเนาะ
เตรียมแต่เช้าแท้อันนี้
โอ้เสียเวลาเลยนี่
มาชวนลุงพี่น้องเลยมาชวนลุงไป ใส่เอ่อยังชิดเบ็ด
เบ็ด เลย
แต่เช้าๆลุงเด้ซะ
ลุงยังตัดผมอยู่
อ๋อลุงเพิ่นยังตัดผมอยู่
นี่นี่หกโมงครึ่งอะสิไปแต่หกโมงเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ว้าตะหกโมงครึ่งเนี่ยเจ็ดโมงเนี่ยแม่นฮอดนะเนาะ สิพากันไปทางไหนบัดนี้
แม่นมันสิไปผู้ใดพายบ่
พายทางไหน
พายพายนำรถนี่เด้อยู่หลุมนี่จักลุงสิพาไปทางใดมื้อนี้
ให้ลุงพาไปบ่ลุงเป็นไก่นำทางบ่บัดนี้
แม่นค่อยสิ แม่นค่อยสิไปก่อน
เอาเป็นได้คือสิไปก่อน
มันเป็นช่วยเลย
ยันบ่เอ่อยันบ่ทันบ่ <laughs> พาบ่กินเม็ดบ่กันช่วยนะ
มัน มันสิบ่กินเบ็ดเด้ แม่นมันร้อน
แม่นซะบ่
แม่นมันสิลงแล้ว
เพิ่นยังรอทางลุงใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าลุงใหญ่ยังตัดผมอยู่ซะบ่จ้ะว่า
แม่นเป็นเงินเสริมหล่อก็เจ้าอยู่
อืมบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำซ้ำได้นี่เนาะ
ยังกินแต่ตอนแลง
ห่อข้าวห่อน้ำไปกินพุ่นนะนี่
ให้ลูกมันห่อข้าวไปถ่าไปนำหลัง
<laughs> ไปตามรางให้ลุงห่อข้าวไปตามรางเพิ่นว่า เอาเอาสะไปให้มันมันมัน
จ้าจ้า
เลย
เตรียมรุ่นรถ
ไป รอรุ่น <laughs> รอรุ่นตลอดบ่มีได้จักเทื่อ
ว่าได้อยู่ได้อยู่เนาะครับ
ได้ได้เทื่อละตัว เดี๋ยวเฮาเฮาก็ไปทางน้องซิมพี่น้องเลยไว้ให้น้องซิมเพิ่นตำข้าวเบื่อถ่าอยู่ เอาพี่น้องเลยให้มาทางน้องซิมมาให้น้องซิมตำถ่าเด้อเด้อเดี๋ยวแม่ไปเอาหน่อไม้มาก่อน
ไม่ใช่นะ
เอาหน่อไม้นี่แหละ
โอเค ทำได้ครึ่งทางแล้ว ได้ก็เสร็จแล้ว
ปลาแดกเป็นนัว
โอ้ย ไม่งั้นมันจะแสะ
แซ่บแล้วอ่ะ
ทำทำ ป้าใหญ่ก็ไปโรงเรียน ตอนมาจะไปซอยเวียกแม่
มา มา
ไหน
เอามาอีกมาเรียบร้อยพี่น้องเลย
ยังบ่ใส่น้ำบ่
แล้วฮะ อืม น้ำใหม่คือว่าน้ำใหม่หาวันเนี่ย นะพอแล้วบ่
แล้ว โอเค
ตำเลย
ตามเลย
เอาทุกตอนให้เตี้ย
โย่
ยืมเข็มแน่เข็มหน่อยมันบ่มี
ท่านได้ไปโรงเรียนบ่
งานแต่งตัวชุดเพิ่น
มกหน่อไม้ก่อน
อ๋อก็กินมันไม่ไว้
กินมกหน่อไม้แซวก่อนมานี่
แม่อยากตำ
คือว่ามีเข็มหน่อยอยู่บ่
เข็มน้อยเฮียไปแล้ว
ได้ มีเข็มหน่อยมา ยืมป้าก็ได้
เบิ่งเยอะเสืออยู่ในเฮือนอยู่น้ำกล่องมันนั่นน่ะกล่องยาที่ว่ามีอยู่ไปจ้ะ มันว่ามันอยู่ในอะ ว่าไปส่งไอ้ตาไปโรงเรียนน่ะนะ
แล้วบ่ใส่บ่ปลาแดก กับกับปลานัว แตงโม
ไปบ่มันนี่บ่ให้อีกบ่ทางไอ้เตอร์ให้น้องเชอ ไปโรงเรียนให้ทุกมื้อ ยังบ่ลืมพี่น้องเลย เคยลาบอกว่าไปก่อนเด้อว่ะ ไปถ่า ให้ลุงอัน ห่อเข่าไปตามรางคน
ใจแล้วพอ แม่
เอาไปเพื่อ
แม่พ่อเอาเงินนะเขาหกพัน
เออไปโรงเรียน หกพัน โรงเรียนจะชื่อกินได้หวานนะด้วยเพราะว่านั่นนะ
ตอนแรกเอาอีก
มัน
อ่า
ไอเป็นไอเป็นหวัดเป็นไออยู่นะ
เหาะเหาะเด้อ
น้ำกล้องมีใช่ป่ะกล้อง
น้ำกล่องยามนั่นเด้น้ำโต๊ะหั่นแหละหาเบิ่งนี่บอก
ยายังเนี่ย
เข็ม เพิ่นหาเข็มยิบเสือให้ตาบ่
ยิบเชื่อมอยู่กล้องยา
บ่เข็มน้อยเด้
โอ้ย เด็กน้อยผมเคยเห็นแต่ตรงนี้
ว่าตะกี้คือเห็นอันหนึง
ตรงนี้ก็
เอาเด็กๆบ่ติ
น้อยเสียแต่เบิดแต่หึงนะ
มันเบิดอ่ะอ่ะไปใส่ปลาแดกกัน
เอาเอาเป็นน้ำน้ำแบบ
ปลาแดกอ่ะ เบิดพอบ่
เอาเข้าไปกินข้าวปลาหมดแล้ว
เปลี่ยนใส่กันกินข้าวปลาบ่มันนี่
อืม
อ้าเต้
กินเพื่อนหมดเสีย
อืม
ไม่ใช่ไปเลยวะ
เดี๋ยวแล้วสะเนาะ ใส่ไปเลยข้าวก่อน
ง่ายพวกง่ายครัวอยู่
เป็นน้องว่ามัน
ใหญ่
ป่าหมดหรอก
ใหญ่ครอบใหญ่ครัวไปอยู่ป่าแล้วสันกินข้าวอยู่เฮือนบ่แซ่บเลย
พอคนนอนไหนนอนนะกินข้าวเสร็จอยู่นะ
แค่
น้ำเขากันย่างลงไปนี่กันหน้าคือกันนะ
ไม่กินเลยติ
เอาคือเดี๋ยว
นะครับจะเป็นคนคารุน
เอ้ยเนาะ
ไปก่อน
แล้วแล้วสะกินอยู่เฮือนพี่แด้ก่อยได้ไปทางไหนได้กับลูก
<laughs> อยู่สองคน อยู่กับบุครีม
กินข้าวอยู่เฮือนมาแซ่บ
จะกินดู
ธรรมชาติ
กิน
ป้าดู
ธรรมชาติ
ข้าวปลาบอกอยู่ไป บอกเคยหลายอยู่ว่าไปหาปลาก็ กินปิ้งปลาพอแล้วว่ะยังสิบาหอเจียวไปอยู่เฮือนว่ะ
เอาเอาเจียวจับ
เจียวไปจำปิ้งปลาสิ
อืม เขากินอย่าคล้องกินอยู่เพื่อนนะต้องคล้องกินเด้อ
มีอย่างหากินโดดติ
นี่อย่างหากินต้องคล้อง
ถ้าไปหากินแล้วเนาะ
แล้วกันแล้วบัดนี้เนาะคุณยายกับพี่น้องเลย ไปหากินกับบ่ต้องคล้องหยังกินเพิ่นว่า
ต้อง
กุ้มปากไผกุ้มปากมันนะว่าแล้วกะ
กุ้มปาก
ทางเฮือนกับบ่ให้คล้อง
แม่
จะไปพูดจะได้กินเมื่อกินแล้ว ได้กินนั้น
ได้กินแดนแจ่วอยู่เอาไปเฮือนนะติ
ได้กินนั้นห่อไปนี่กินแล้ว
ถามเรียบร้อยสิมึงดู
ชิมอ่ะ
เดี๋ยวแม่ไปเอาไปตองก่อน
ไม่ใช่น่ะ
นี่คุณแด้
เนี่ยห่อไปนี่แหละคนเขา
ไม่ต้องเพื่อนทำอ่ะ
เฮือนเฮานี่เด้
ไม่ชิมมึงดู
อืมให้แบบ
ไหน
ต้องสีก่อนมันสุกได้ปะ
อืมได้จ้ง
ดูได้บ่
ไม่ทันได้สุก
มีตู้เลย มีตู้เลย
ได้บ่ อ่ะเดี๋ยวกดไว้ก่อนค่ะพี่น้อยเดี๋ยวไปเอาอันนั่นก่อน
อาจจะปิดตู้เดี๋ยวนี้ได้สำหรับพวก
เอาไปตองก่อน
ยังไม่ได้นอนเลยทั้งที่ดูได้
พี่น้องเอ้ยทางนี้กะเตรียมสิไปละบ่ได้ถ่ากินข้าวกินหยังเลย
กินอยู่พุ่นได้หมู
ว่าไปหากินญี่ปุ่นพุ่นว่าได้หยังไปกิน <laughs> ห่อเจียวป้าพี่น้องเอ้ยไปตึกป้าเพิ่นว่าห่อเจียวไปแต่เฮือน
หมดเจียว เจียวไป
ก็ต้องไปกินนั่น ปิ้งปลาอยู่พุ่นนะวะไปหาตึกเบ็ด
ทำได้ปลาเป็นเผากินเลยนะมัน
ไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มันได้วะ ไปสองย่างเลย
ไปก็ บ่ได้เคยได้ดอกหักไปพี่น้องเอ้ย ไปแต่ละเทื่อก็ได้ ได้เทื่อโตเทื่อทรง หักไปแต่เคยลาเข้าไปก่อนแล้ว
คือหลายออกเช่า
ทางลุงเพิ่นตัดผมอยู่ก็ได้ไปก่อนเพิ่นว่าบอกลุงอันห่อข้าวตำแจ่วไปน้ำหลังเด้อเพิ่นว่าอ้าเด้อ นี่เด้ไปนี่เด้ทางหน้าหั่นเด้
นี่ทางออกแล้วแล้วตัวหน้าฮะ อันนี้
ทางหน้าหั่นเด้
เออก็จะไข่บัวออกเลย
เพิ่นเพิ่นมาถามทางพี่น้อง สิไปทางไปบ้านน้อยบ่
แบบนี้
ไปบ้านโคกน้อยไปทางนั้นแล้ว
โคกน้อย
ไอ้เตอร์ก็มาชวนด้วยไปโรงเรียนน่ะ แม่ท่านได้กินข้าวครับกินข้าวแล้วบ่ลูก
เด็กกินอยู่
กินนะบ่
ต้มปลา
ต้มปลา
เออต้มปลา
ต้มปลามาใช้
สบายดี
ต้มปลาไม่ใช่เลย
ต้มปลา
ต้มปลามาใช้
มาต้มปลาอันนี้แน่เลย
เป็นละ
ฮะ
เรื่องนี้วะอันนั้นผมเราไปแค่ตึกเอานั่น
อันนั้นเพิกไปตึกเอาโอ้ได้ปลาอีก ได้ตัวใหญ่บ่
ปลาคนใหญ่สำคัญมัน
ปลาตั้งพี่น้อง <laughs> ไอเตอร์บอกว่าน้าเพิงได้ปลาเขาใหญ่ซ้ำแขนเท่านี้เห็นแม่นบ่
อืม
ต้มกิน
แบบเรื่องแค่นี้ก้อย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวดื่มดื่มแต่ว่าอันตอนนั้นอะเขาเขาเขาคุณอะหัวเขาอยู่
สัตว์เนาะ อ่ะกินกินสะกินเดี๋ยวไปโรงเรียนเลย
ก็คือยังสนุก
โอ้ทางน้องชิมเพิ่น
ไม่ก้อยนี่ว่า
กินข้าวเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนเดี๋ยวแม่กลางเว้นมาพอแหละแม่สิมกหน่อไม้ถ้า
อันตอนนั้นน่ะพวกเขา
อ่าถ้าอันเอาไปตองก่อน
อันอันครบสองตัวโป้ใหญ่ซ้
ไปเอาไปตองก่อนพี่น้องเลยจักหน่อย
เราได้ไปจอบนี่ป่ะ
เอามาแล้วเย่มาแล้ว เดี๋ยวก็สิห่อจักหน่อยก่อน
ำตอนนั้นให้หน่อยแม่น่ะ
ยังถ่าไปก่อนจัน
สีบาสีอ่ะ
ถ่าบาสีละ บาสีละไปนำ สามคนบ่มัน
สามคนเลย
ไปไปมันมัน ทางนี้บ่ให้คล้องถ่ากินเพิ่นว่า
ไปบ่ให้คล้องแล้ว
ขันไปเดี๋ยวไปบ่ให้คล้องเอาไปหาอยู่หากินก็ต้องคล้องแน่เนาะไฟสิบ่คล้อง
บ่ให้คล้องเลย
ว่า ไปไปจะทางเฮาก็สิได้เฮ็ดหมกหน่อไม้ให้ได้กินพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าบ่ให้คล้องเพิ่นเอาไปแล้วก็บ่ให้คล้องถ่ากินเพิ่นว่าเนาะอ่ะซะเฮาก็กินหมกหน่อไม้เฮานี่แหละเนาะนะ น้องเอ้ย ตัดภาพมาวันนี้สิหมกเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวป้าเมียนหนีก่อนป้าเมียนทันแล้ว แม่มุกหน่อไม้ไอ้นี่นะป้า
หมกหน่อไม้นี่แหละ
มุกดาไม้บอตาอีโน
ผักกระแยงกับอ่า ผักตู้พี่น้องเอ้ยกับหัวไชเท้าพวกเตรียมมาเรียบร้อย
ไปอีดูบ่มีหลาย เจ้าว่าพักอยู่บ่มี
มีหน่อยนึงเอามาเตือนไอ้มือคุณไม่ตองเขาก็เตรียมมาเลยพี่น้อง
ฮะ
ลืมคักเลย
แม่มุกที่ได้
สิแล้ว
มันมีสองใบ
ข้างอันหมอหนึ่งไว้เลยใส่สองใบแล้ว ได้มาได้แล้ว
ยิ้วได้มาได้
เอาส่วนเอื้อยไปเฮียนเศร้าแท้ กินข้าวแล้วบ่ สมุกไปได้นิดนึงเลย ข้างอันหวดไว้เลยอันข้างหมอหนึ่งไว้เลย
แม่อยากลองเห็ด
น้องเห็ดยังไม่สมุก
ลองเห็ดเลิศดูดีกว่า ใช่ลายปะ
ไม่สมุกดอก
ฮีล่ะ นี่มันถูก
ผักกระแยงกันยังซุ่มอยู่พี่น้อง ยังอ่อนอยู่นั่งอยู่ตรงนั่งอยู่มันจะถึงของป้า ไม่ได้เอามัดไม่ได้เอาโต๊ะมัด
แม่สองใบเลย สองใบเลย แม่แม่ตัวนี้ใส่หลายๆเปิดออกมากับ อันนี้
ละลายได้สามสี่ ไปแย่งใส่ไป ตู้อยู่เพื่อนบ่
แม่ค่ะ
ไปไปไปหน้าว่าจ้ะ
บอ
บ่ไปหน้า
พูดแล้ว เราไม่ได้
ไปเฮียนห้องไร
เอา
อืม
สอง
ห้องประสงค์ เก่งแท้ห้องประสงค์นะ
เนี่ยมีเสียง
ตู้กับบ่มีลาย ใส่หน่อยหนึง เนี่ย คือบ่ใส่เสื้อแขนยาวด้วยมันล่มน่ะ หาเสื้อแขนยาวไป หนาวต้องบ่ใส่เสื้อแขนยาว
ใช่แม่
เอาหาแล้วเฮ้ยป้าไปใส่จ้ะ
ไม่ใช่เอาบางทีนะ
เดี๋ยวกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินข้าวกับยังมาเนี่ย
ตบปากโค
เออเนาะถามเพิ่นแล้วลืม ต้มปลาคอ
ได้สิ
เออใส่เสื้อแขนยาวด้วยหนาว
อบอุ่นสู้ สู้ สู้นู่น อุ่น หนาวหนาว
ได้สี่หามกเลยได้หามก
เตอร์ก็จักคือซะ
ยัง ไปแล้วบ่ ไปเฮียนได้ไปจ้ะ ไปเฮียนช่วยแล้ว
จำพุ่งปะ
สวยแล้วก็ไปโรงเรียน ขึ้นมากลางเว้นผู้ใดจังกิน มกหน่อไม้ก็ได้ สิมกไว้ท่า ได้หกมก ที่หกเป็น
ป้าชื่ออะไรยังมา
ฮะ ได้ยัง
เออ โอ้กินแล้วไม่ได้กิน รับโดย
<laughs> ไปซื้อดอกสิ อ่ะเรียบร้อยน้องเลย จะสิเอาไปข้างบัดนี่ อ่า ไปหกมกพอดี พอดีกิน เดี๋ยวเอาไปข้างก่อนพี่น้องเลย ไปข้างก่อน โอ้เอาไว้ทางนี้กัน ข้างหัวไปถ่าอยู่ กวบใบนี้บาดนี้ อ่ะพี่น้องเนาะก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเลย คือหมกหน่อไม้เมนูหมกหน่อไม้มันพี่น้องเลย ทางเราก็สิได้ขอจบคลิปด้วยเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเลย อ่าก็ขอขอบคุณขอบใจสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะกำลังใจดีๆพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเด้อสบายดี